ว่าช้าไป เอาตรงไหน อ๋อฮะฮะอ๋อ นะ ว่าช้าไป ปัจจุบันทันใจไวเกินเหตุเป็นยุคอินเทอร์เน็ตนะวิเศษใส ย่อโลกไว้ ในมือ กระพือภัย เร็วเท่าไรเวรกรรมมาก็ตามทันเนี่ยทำกรรมดีนานนักเงยจะเห็นผล ทำกรรมชั่วตามต้น จนถึงบ้านถ้าไม่เกิดกับตน ยังทนทาน อาจเกิดกับลูกหลานนั้นก็มีเดี๋ยวนี้กรรมมาติดจรวดช่างรวดเร็ว เหมือน ใช่ใช่ มันร้องเหมือนเหนื่อยๆฮะ ลองฟังเมื่อกี้นะอาจารย์มัน หนึ่งสองเสียงในหูประมาณเนี้ยโอเค ต่อตรงนี้ใช่ไหมฮะ ที่แล้วมาโอเคไหมอาจารย์ ได้นะฮะ นั่นก็มีเดี๋ยวนี้กรรมมาติดจรวดช่างรวดเร็วเหมือนก่อเอวเอาไว้ ไม่ให้หนี ควรเกรงกลัวไว้บ้างขอเมื่อกี้นิดนึงฮะแล้วเบาหูนิดนึง มันดังไปนิดนึง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองบางนิดนะอาจารย์หนึ่งสองครับ โล <coughs> ที่เดิมฮะอาจารย์ นั้นก็มีเดี๋ยวนี้กรรมมาติดจรวดช่างรวดเร็วเหมือนเกาะเอวเราไว้ ไม่ให้หนี ควรเกรงกลัวควรเกรงกลัวเกรงกลัวไว้บ้างก็ยังดีฝากสุนทรกลอนนี้ไว้สอนใจ ฮะ ควรต่อได้แล้ว เดี๋ยวนี้ ต่อได้เลยใช่ไหม ยังไม่นานหนีไม่นานหนีผมก็เราร้องควรเกรงกลัวต่อเลยนะฮะ ฮะฮะ ก็เอวเอาไว้ ไม่ให้หนี ควรเกรงกลัว ให้หนีควรเกรงกลัว ควรเกรงกลัวฮะโอเคครับ เราไว้ ไม่ให้หนี ควรเกรงกลัวไว้บ้างก็ยังดี ฝากสุนทรกลอนนี้ ไว้สอนใจ ไม่ใช่ว่าแต่งกลอนมาสอนท่าน แต่เคยเห็นละเหตุการณ์นั้นหลากหลายคนทำผิดคิดชั่วไม่กลัวภัย ต่างได้รับผลร้ายไปตามกัน ขอเชิญท่านหันมา รักษาศีล ขอเชิญท่านหันมารักษาศีลเพียงศีลห้าอย่าหมิ่น ว่าศีลสั้น รักษาครบห้าข้อ พอประมาณชีวิตท่านจะสุขีมีมงคลนะมีศีลธรรมประจำใจ ไม่ลำบาก ลองฟังสิฮะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ขอถอยหลังดูขอถอยหลังเยอะๆหน่อยครับ ว่าศีลสั้น รักษาครบห้าข้อ พอประมาณ ชีวิตท่านจะสุขีมีมงคลนะ ธรรมประจำใจ เลยเดี๋ยวพัก นิดหนึ่ง ถอยหลังฟังช่วงที่ตั้งแต่แรกแต่เมื่อกี้นะที่ต่อเมื่อกี้นะฮะ ไม่ให้นี้ควรเกรงกลัวไว้บ้างก็ยังดี ฝากสุนทรกลอนนี้ ไว้สอนใจ ไม่ใช่ว่าแต่งกลอนมาสอนท่าน แต่เคยเห็นละเหตุการณ์นั้นหลากหลายคนทำผิดคิดชั่วไม่กลัวภัย ต่างได้รับผลร้ายไปตามกัน ขอเชิญท่านหันมารักษาศีล ขอเชิญท่านหันมา รักษาศีลเพียงศีลห้าอย่าหมิ่น ว่าศีลสั้น รักษาครบห้าข้อ พอประมาณชีวิตท่านจะสุขีมีมงคล มีศีลธรรมประจำใจ ตรงมีศีลธรรมเนี่ยอาจารย์ ที่แล้วมาเป็นไงอาจารย์ เนี่ยน่าจะต่อตรงนี้ ประมาณ ชีวิตท่านจะสุขีมีมงคลนะมีศีลธรรมประจำใจ ไม่ลำบากลดความอยากลงได้ ไม่ขัดสน ระลึกถึงศีลไว้ เตือนใจตน แม้ฐานะจะจนแต่ไม่จนใจ ศีลห้ามอะไรเดี๋ยวฮะ เราฟัง
ศีลธรรมประจำใจ ไม่ลำบากลดความอยากลงได้ไม่ขัดสน
ไว้เตือนใจตน แม้ฐานะจะจนแต่ไม่จนใจ ศีลห้ามอะไรใครก็รู้พระศาสดาบรมครู ท่านสอนไว้ ปฏิบัติได้ครบ พบสุขใจ จะหาซื้อไม่ได้ ให้ทำเองศีลข้อหนึ่งปานา ติปาตา ศีลข้อหนึ่งปานาติปาตา ไม่ฮะ ให้ทำเองศีลข้อหนึ่งปานาติปาตา ไม่คิดแค้นเข็นฆ่า ทำข่มเหงชีวิตใครใครก็รัก มักกลัวเกรง อย่าข่มเหงข่มเขา เบาปัญญา เราคิดแค้นฆ่าเขา เราก็ผิด ต้องติดคุกสิ้นคิดตรวนติดค้า หรือถูกเขาแก่แค้นแสนโกรธา ฆ่ากันไปฆ่ากันมา จบไม่ลง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คิดสร้างบาปอกุศลนั้นจะกลับ มาสาปส่ง อันอายุเรานั้น จะสั้นลง พระพุทธองค์ทรงห้ามเป็นตำ อายุเราจะสั้นนะ จึงเคยชวนมวลชนตั้งตนเราอยู่เป็นแค่นี้ อ่านดูอยู่เรา ฮะตรงนี้ครับ จะกลับเนื้อมาสาบส่ง อันอายุเรานั้น จะสั้นลง พระพุทธองค์ทรงห้ามเป็นตำรา จึงขอเชิญจึงเชิญชวนมวลชนตั้งต้นใหม่ ห้ามเป็นตำรา จึงเชิญชวนไม่มั่นใจจึงเชิญมวลชน จึงเชิญชวน เป็นตำราจึงเชิญชวนมวลชนตั้งต้นใหม่ ไม่เบียดเบียนชีวิตใครไม่เข็นฆ่ารักษาศีลข้อหนึ่งข้อปานาชีวิตเรา จะผาสุกทุกคนนะ ไม่ฮะจึงเชิญชวนมวลชน เป็นตำราจึงเชิญชวนมวลชนตั้งต้นใหม่ จึงเชิญชวนมวลชนตั้งต้นใหม่ ไม่เบียดเบียนชีวิตใคร ไม่เข็นฆ่า รักษาศีลข้อหนึ่งข้อปานา ชีวิตเราจะพาสุข ทุกคน นะเอ้ย เอ้ย ลองฟังดูอยู่